เรียบร้อยนะครับถึงหมายเรียบร้อยนะครับนี่ครับโอ้ เป็นหมายร่องน้ำข้างทางนะครับนี่ครับ สายเขารายงานมานะครับ ว่าปลาหมอเยอะนะครับ วันนี้ก็เลย คิดมาลองตกปลาหมอดูนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับหมาย สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คนชอบตกปลา channel ก็ พามาออกหมายอีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้เป็นหมายข้างถนนนะครับหมาย คูข้างทางนะครับ มี เอฟ ซี เอฟ ซี คันไม้ไผ่บอกมานะครับว่าตรงนี้มีปลาหมอเยอะนะครับ ก็เลยมาลองจัดดูซะหน่อย เอฟ ซี แถวบ้านนะครับ ตกคันไม้ไผ่นะครับผู้หญิงบอกปลาหมอเยอะนะครับวัดไม่ค่อยติดนะบอกให้คนชอบตกปลา channel มาลองก็เลยมาลองดูนะครับ <coughs> คนชอบตกปลาก็อาการหวัดยังหายไม่ค่อยดีนะครับเสียงจะแหบๆหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะตกในระยะ สองจุดเจ็ด นะครับตกเป็นแบบ balance แตะสองตะขอนะครับ สาย main ก็ สามจุดศูนย์ ครับสายหน้าก็ สองจุดห้า นะ เหยื่อที่ใช้ก็ตัวเดิมนะครับ กินดะนะครับ สุดเด็ดสายคลองผ่านชัวร์ไม่กลัวเหงา นี่ครับนี่ครับหรือเรียกสั้นๆว่ากินดะนะครับนี่ครับกินทุกปลา เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าปลาหมอจะชอบไหมครับ ปลาหมอจะชอบเหยื่อกินดะไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปตกปลากันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งกว่าๆนะครับก็มีเวลานะครับถ้ากินก็ตกเรื่อยๆนะครับ ก็ดูนะครับก็มีเวลาถึงห้าโมงเย็นนะครับ ถ้ากินดีก็จะตกไปเรื่อยๆนะครับถ้ากินไม่ดีก็ต้องถอนตัวนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันครับว่าจะมีแต่ปลาหมอแล้วมีปลาอย่างอื่นมาแจมด้วยนะครับ จะได้กี่ตัวกี่แต้มไปติดตามชมกันเลย มาดูเม็ดแรกกันครับเม็ดแรกเลยเอา เม็ดแรกลงน้ำแล้วจะเป็นจังได คนชอบตกปลา channel ไม่รู้เลยนะครับว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับ เป็นหมาย คูหลอดข้างทางนะครับ แต่ เอฟ ซี บอกว่าปลาหมอเยอะครับปลาหมอ ดูจาก สภาพแล้วน่าจะมีปลาหมอมีแน่นอนครับ สลิดก็น่ามีนะปลานิลก็น่ามีนะครับ แต่ไม่รู้จะมีหรือเปล่าก็ต้องลองดูครับ เอฟ ซี บอกมานะครับ เอฟ ซี คันไม้ไผ่นะครับโอ้ยมี เอฟ ซี คันไม้ไผ่ด้วยนะครับ เอ้ยไปแล้ว อ๋อเดินแล้วเดินแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วครับเดินเดินเดินปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรมาแล้วมาแล้วโอ้ปลาหมอจริงๆครับนี่ครับ โอ้โหโดนเลยโดนเลยโอ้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 ยตัวสวยครับตัวสวย โอ้ยดิโอ้ยเขาบอกว่าแต้มแรกปลาหมอจริงๆครับ โอ้โห ปลาเดินเลยครับปลาเดิน โอ้ยนี่ครับ สี่นิ้วครับนี่โอ้โห แต้มแรกมาแล้วครับที่สวยเลยกลืนเลยตายแล้ว กลืนอีกแล้วโอ้ย โอ้ย กลืนเลยกลืนเลยทำไงเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว หาที่ปลดกันครับ แต้มแรกก็กลืนเลย โอ้ย หมอไทยครับหมอไทยใหญ่ครับโอ้โหตัวสี่นิ้วเลยอึ๊บเอา โอ้กลืนกลืนได้ครับได้ครับ เออออกแล้วครับนี่ครับโอ้โหแต้มแรกครับเอา โอ้โหลงไปไม่นานนะครับโดนเลย สุดยอดสุดยอด อืม เจอแล้วครับเจอแล้วครับแต้มแรก อืม เอฟ ซี บอก เอฟ ซี บอกปลาหมอเยอะนะครับโดนแล้วครับแต้มแรกสวยๆเลย โอ้ยลงไปไม่ถึง ไม่ถึงห้านาทีนะครับโดน แต้มแรกไปแล้ว อ้าว จะมีแต่ปลาหมอไหมหรือจะมีปลาอื่นด้วยเดี๋ยวมาดูกันครับแต่ที่แน่ๆปลาหมอมาแล้วครับ เอาเอาจึกเลย ปุ๊บโอ้โหกินเลยครับเอา โอ้โหมันแล้วครับแบบนี้ โอเคโอเคเอาไหมเอาไหมเอาไหม ปลาอะไรเข้าครับปลาอะไรเข้า ได้เรื่องครับได้เรื่องครับกินดะเข้าไว้ครับโอ้โหไม่เคยตกนะครับครั้งแรกนะครับหมายนี้นะครับ ถือว่าโอเลยครับ ไปเลยไปเลยโอ๊ยเอา เฮ้ย ปลาอะไรโฉบแบบนี้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดปกติแล้วผิดปกติแล้วครับ เฮ้ยโฉบ โฉบแปลกๆครับโฉบแปลกๆเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันดูกันเอาไหมเอาไหม เอาจิกแล้วจิกแล้ว ได้มันแน่ครับปึ๊ก ถอนครับโอ้โหถอนไม่โดนอีก โอ้ยปลาอะไรถอนไม่โดนพี่ถอนด้วยเออ มันมันเลย ชิ้นเกี่ยวสักชิ้นนะครับดูที่เป็นไง โอ้ปลาเลยกินเลยครับลงกินเลยเอาเอา หรืออะไรจะขนาดนั้นใช่เหรอ ใช่เหรอใช่เหรอ เออ โดนครับโดนครับปลาอะไรดูกันต่อครับต่อครับปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรเดี๋ยวดูดิดูดิปลาอะไรปลาอะไร ตัวใหญ่ครับโอ้โหปลาหมอครับนี่ครับโอ้โห เอาได้เลยเอาได้เลยแต้มสองมาแล้ว แต้มสองมาแล้วแต้มสองมาแล้วไปสวยครับไปสวยปื๊ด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 โอ้ไม่อยากจะยอมครับโอ้ไม่อยากจะยอม ตัวเดี๋ยวคันหนักครับเดี๋ยวคันหนัก ตัวสวยครับโอ้โหหมอใหญ่ๆเลยครับดูครับ โอ้โหนี่ครับ แล้วตัวโอเค ตอกตอกจึกเลยครับโอ้โหโดน จึกเลยจึกโดน ตรงนี้ครับเผื่อหลุดครับเดี๋ยวลงกระชังไปเลย โอ้นี่ครับ โคตรใหญ่ครับอือหือเอา สองแต้มแล้วครับสองแต้มแล้วเอา โอ้ข้างล่างน่าจะเป็นสวะเยอะนะครับนี่ครับ คิดไว้ในใจว่าสวะต้องเยอะนะครับก็เลยตก balance แตะนะครับ ถ้า balance แตะไม่กินก็ว่าจะตกลอยนะครับอืม พอดีกินนะครับเอาได้อยู่ สองแต้มแล้วงามๆเลย โอเคโอเค โอ้ยเป็นหวัดยังไม่หายดีนะครับน่าจะเป็นโควิดเฮ้ย โควิดโควิดโอ้ย มาสองแต้มแล้วครับ สองแต้มที่สวยแล้ว งามๆเลยงามๆเลยเอาเอาเล่นเลยครับ จึก โดนครับโดนครับจึกเป็นโดนครับจึกเป็นโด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 นปลาอะไร โอ้โหหมอยแล้วครับ หมอเยอะครับเยอะจริงครับนี่ครับ โอ้โห หมอครับหมอหมอ ปึ๊บปึ๊บ สวยครับสวย โอ้โหแล้วเธอก็มาครับ เจหมอเจหมอครับเจหมอ แต้มที่สามครับ อืม โอ้ยเกินไหมเกือบเกินครับดีนะครับวัดเร็ว นี่ครับนี่ครับโอ้โหเจหมอนะครับไม่ธรรมดาครับแต่ละตัว โอ้โหสุดยอดครับเจหมอเจหมอ นี่ครับโอ้โห ไป เยี่ยมเยี่ยมอือ คูน้ำข้างทาง โดนอีกแล้วโอ้โหไม่โดนอีกเอ้า โอ้ยปลาอะไรจะกินแบบนั้นวะ อืม กินดะครับกินดะกินทุกปลาครับ สามแต้มแล้วสามแต้มแล้วเอา แป๊บเดียวครับสามแต้มนะครับ ไปเลยครับ โอ้โหไม่โดนอีกปลาอะไรกินแบบนี้ กินไวๆ เอาครับเอาครับมีอาการครับมีอาการครับ จืด พาเดินพาเดินวัดแล้วครับวัดแล้วครับเกินแล้วมั้งโอ้ย เร็วพี่ครับ พาเดินครับ แต่เดินยังไม่เท่าไหร่เขาไปวัดก่อนนะครับโอ้ยไม่น่าเลย เอาลองดู เม็ดขึ้นอยู่ครับเม็ดขึ้นอยู่ ไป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 มีอาการเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอึกดิ อึก อึก โอ้ยไม่โดนครับ โอ้ยมันน่าโดนนะแบบนี้ทำไมไม่โดนวัดหลายทีแล้วครับ โอ้ยไม่น่าเชื่อ โอ้มันไม่โดนโอ้ไผ่ขึ้นเลยครับเม็ดขึ้นเลยครับท่านครับ โอ้เจ๊เต่าเปล่าวะ เจ๊เต่าไม่เอาเด้อเจ๊เต่าอ่ะ เป็นเจ๊เต่าได้ครับดูแล้วอาการแบบนี้มีสิทธิ์นะฮะ หรือว่าเป็นเจนิน ถ้าเป็นเจนินก็ฟินละครับ ใช่ไหมใช่ไหมจึกเลย โดนครับจึกครับโอ้ยของใหญ่เดี๋ยวมาดูกันปลาอะไรสวยด้วยสวยด้วยโคตรสวยเลยเอ้ยเอ้ยปลาอะไร เห็นแวบๆโอ้โหปลาหมอใหญ่ โอ้โหใหญ่จริงๆครับตัวนี้ โอ้โหจึกครับโอ้ยนึกว่าปลาอะไร เสดิร์ดเลยครับ สองตัวครับ โอ้โหทูหมอครับทูหมอ โอ้ยดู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  โอ้นี่ครับนี่ครับ โอ้ยทูหมอครับทูหมอ สุดยอดโอ้โห โอเคเลยครับโอเคเลย มาทีสองตัวเลยครับนี่ครับ งามๆเลยมาทีสองตัวครับเป็นไปได้จังได้นี่ครับโอ้โหทูหมอเลย จึกเดียวครับนี่ครับโอ้โห คันโกงครับคันโกง โอเคโอเค ต่อครับต่อต่อต่อ โอ้โหกินทูหมอเลยครับเมื่อกี้ มาสองตัวเลยอย่างใหญ่ครับโอ้โหนึกว่าปลาอะไรทีแรก หนักๆนะครับ นึกว่าเป็นเจนินซะแล้วเป็นเจหมอเหมือนเดิม ถ้าเป็นเจนินก็ฟินแล้วครับโอ้โห มามา มา ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ โดนครับโดนครับปลาอะไรหมอยแล้วหมอยแล้วโอ้ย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 ดินโอ้ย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 ดูดูดู ดูดูดูโอ้โหใหญ่ครับใหญ่ โอ้โหแต่ละตัวนะครับ อืม ถือว่าใหญ่ครับถือว่าใหญ่ ปุ๊บปุ๊บ คุณหมอคุณหมอมาอีกแล้วโอ้โหตอนนี้เผาเกลือครับสุดๆครับนี่ครับ โอ้โห แต่ละตัวนะครับสุดๆเลยครับนี่ครับเทียบนิ้วได้เลยครับสี่นิ้วเลยครับ โอ้โห สวยงามครับสวยงาม หมอมีแต่ใหญ่ๆนะครับโอ้โหไป โอ้เอาเอา เป็นไปได้ ใหม่ดิใหม่ดิเออ อืมว่าวสองสามทีติดเลยครับรัวๆครับเขาเรียกว่าวรัวๆนะครับตอนนี้ ปุ๊บเดี๋ยว ขึ้นมาหน่อยเออ ขึ้นมานิดจิตแจ่มใส จืด โดนครับงี้โดนครับกดลงแล้วโดนแล้วครับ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 ปลาอะไรปลาอะไร โอ้เจ๊หมอเหมือนเดิมครับเจ๊หมอเจ๊หมอโอ้โหเอาเอา ห่างไปนานครับมาอีกตัวที่สวยครับ สวยเลย อุ๊บนี่ครับ ตัวเหลืองเลยนะครับโอ้โห โอ้ย งามๆเลยครับงามๆเลย โอ้เต็มปากครับเหลืองๆเลย เจมอสวยๆเลย เออเออโอ้ย อุ๊บอุ๊บอุ๊บ อุ๊บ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  อืมปากบนครับปึ๊กก็เต็มปากเลย นี่ครับ แล้วเธอก็มาเจมอเออเจมอเฮ้ยไปนี่เอาเอาเอา โดนครับโดนครับจึ๊กครับนี่ครับรอนานครับรอนานรอนานแต่จึ๊กครับไหวครับวัดทันพอดีครับ ปลาอะไรปลาอะไรครับโอ้โหเจ๊หมอเหมือนเดิมครับ เจ๊หมอเหมือนเดิมโอ้โหตัวสวยครับตัวที่สวยทั้งนั้นเลยโอ้โห อันนี้จึ๊กครับจึ๊กโอ้โห วันนี้จึ๊กทันนะครับทัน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 ก็โดนนะครับไม่รอดนะครับ นี่ครับโอ้โหตัวที่สวยครับ จึ๊กครับจึ๊ก ปากบนนะครับนี่ครับเต็มเต็มเลย โอ้โหหลังจากรออยู่นะครับปืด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  จึ๊กเรียบร้อยเลย เต็มเต็มครับ ปึ๊บ จึ๊กเลยนี่ครับนี่ครับ สวยๆเลย เอาไงเอาไงไปเลยป่ะไปเลยป่ะอืดโอ้โหไม่โดนอีกครับ โอ้ตอกจึกเลย เออเขาจะมาโยนไก่ๆมันกินวะ เอาไหม อืมมา โดนครับโดนครับจึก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 โดนครับวิ่ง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 โอ้ย น้ำบานเลยครับ นี่ครับจึกครับจึกจึกโอ้หมออีกครับ คุณหมออีกคุณหมออีกโอ้ยเอาเอา คุณหมอก็คุณหมอครับเก็บคุณหมออย่างเดียวครับ โหดำปีครับตัวนี้ โอ้โห ดำปีครับ จึกครับปากบนครับปากบน จึกเป็นโดนครับนี่ครับโอ้โห ทำไมถึงดำแบบนี้ได้ อือหือ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by, uh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.